ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของลูกบอลดินครับคุณผู้ฟังครับ <laughs> ลูกบอลดินคืออะไรอย่างไรนะครับอธิบายให้เห็นภาพก่อนครับจริงๆเขาไม่ใช้คำว่ากระถางนะแต่ว่าเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆครับมันคือกระถางต้นไม้เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟัง แต่กระถางต้นไม้นี้ไม่ใช่เราต้องไปเอาดินใส่ในกระถางเอาต้นไม้ไปปลูกในกระถางแล้วก็ดูแลกันแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในลูกบอลดินในกระถางที่เป็นกลมๆเนี่ยแหละครับและกระถางที่ว่านี้ ทำมาจากดินครับแล้วเป็นดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆเลยนะครับไอเดียนี้น่าสนใจมากๆครับก็คือเขาเป็นลูกบอลดินที่ห่อหุ้มพืชที่ปลูกไว้และส่วนใหญ่ก็เป็นไม้มงคลด้วยทั้งหมดทำมาจากดินทำมาจากวัสดุธรรมชาติด้วยนะครับเขาเรียกว่าโคเคดามะนะครับโคเคดามะคืออะไรอย่างไรที่มาจุดเริ่มต้นของเขาเป็นมาอย่างไรแล้วจนมาทั้งมาถึงที่เราทำเป็นลูกบอลดินอย่างนี้นะครับมาได้อย่างไรนะครับแล้วมีประโยชน์อะไรอย่างไรนะครับต้องสนทนาพูดคุยกับท่านนี้ครับคุณปุ๋มนะครับคุณณัฐินีผายจันเพ็งผายจันเพ็งนะครับท่านเป็นเจ้าของลูกบอลดินโคเคดามะนี่แหละครับคุณปุ๋มอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณปุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ คุณเอกรัตน์ค่ะ
ตอนแรกผมดูข้อมูลก็งงๆเอ๊ะลูกบอลดินเหมือนกับลูกฟุตบอลโลกที่เขาเตะกันตอนนี้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แต่ไม่ใช่แล้วนะลูกลูกบอลดินมันคือเหมือนกับอ่ะผมอธิบายคุณผู้ฟังจริงๆไม่อยากใช้คำว่ากระถางแต่ว่าใช้กระถางแล้วมันจะเห็นภาพหน่อยวันคือที่ปลูกต้นไม้แหละแต่เป็นที่ปลูกต้นไม้ที่ไม่ต้องเอาดินมาใส่มันผสมเสร็จอยู่ในนั้นอยู่ห่อหุ้มเป็นเป็นต้นไม้ที่อยู่ในนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับคุณปุ๋มครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมันจะเป็นลูกทรงกลมๆ
อ่า
เหมือนลูกบอลนะคะ อย่างที่คุณเอกรัตน์บอกว่า
อ่า ครับ
มันจะเหมือนลูกบอลดินนะคะแต่ว่าอันเนี้ย
แต่ไม่ได้ไปเตะกันนะเขามาใช้ในการปลูกต้นไม้
ใช่ ไม่แตกกันเดี๋ยวกระจาย
<laughs> ไอเดียมันมายังไงไปยังไงครับแล้วไอโคเคดามะเนี่ยคือชื่อออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันมันคืออะไรยังไงมันเป็นแรงบันดาลใจจนมาเป็นของเราได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็คือจากการที่เอ่อตัวเองเป็นเคยสอนอยู่ภาควิชาเครื่องปั้นดินเผา คณะพัฒนศิลป์อ่าที่ศิลปากรนะคะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็อ่าเราชอบงานปั้นอยู่ละงานปั้นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของต้นไม้นี่เราก็มีความชอบอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็จากการที่เราได้ไปอบรมที่ญี่ปุ่นเป็นระยะเวลาแปดเดือน
ครับ
ที่เมืองชิการากิอะค่ะเป็นเมืองเป็นหนึ่งเมืองที่มีเตาเก่าแก่
อ่า อ๋อ
วิธีการ กรรมวิธีการเผาโบราณ
อืมอืมอืม
ของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในเมืองนั้นค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเขาแบบมีการสืบสานวัฒนธรรมด้านการปั้นดินมายาวนานมาก
พอ ใช่ ใช่ค่ะเขาจะถือว่าถ้วยชามแต่ละใบเนี่ยมันเป็นงานศิลปะได้ด้วยการใส่ตัวของน้ำเคลือบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช อ่า อ่านี่คือรากทางวัฒนธรรมเลยล่ะของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะพอเวลาเราไปอยู่ที่นั่นน่ะก็เราก็ได้ซึมซับนะคะซึมซับสิ่งแวดล้อมอะไรเพราะว่าเราอยู่ในแวดวงศิลปะเราก็เห็นอะไรเห็นเราก็ดึงความงามมา
อืม ครับ อืมอืมฮึ
มาได้หมดแหละสุนทรียศาสตร์ในนั้น
ครับ
เราก็เห็นว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันค่ะแล้วก็
อืม
อะไร การจัดอ่าบ้านเขาแม้กระทั่งสวนสาธารณะ
ครับ อ่าอ่า
วัดวาอารามเขาก็จะมีเรื่องของความงดงามในอ่าในเรื่องของ
มีความเป็นศิลปะแทบจะทุกแง่มุมอืม
เป็นศิลปะใช่ค่ะก็อาจจะเพราะว่าเขานับถือลัทธิเซนกันด้วยลัทธิเซน
อ่า
ก็
อยู่กับธรรมชาติ
จะว่าด้วย ความงามใช่ค่ะกับธรรมชาติ
ครับ
ภูผาหินเขาอะไรอย่างเงี้ยก็การจัดวางในสวนเซนก็จะเป็นพวกอ่าเป็นหินเป็นวงๆที่เราเคยเห็นนะคะ
อืม อืมอืม ครับ
เรียบๆง่ายๆมีหินตอนกลาง
เป็นสวนหินสวนอะไรเนาะ
ใช่ค่ะจะเน้นธรรมชาติ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นปรัชญาวาบิซาบิของในลัทธิเซนเนี่ยเขาก็จะนับถือเรื่องของความงามที่มองเห็นแบบจากสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบอ่าจากวัสดุเขาเรียกว่าสัจจะวัสดุค่ะเหมือนเนื้อแท้ของธรรมชาติ
อืม ครับ
โดยไม่ต้องมาปรุงแต่งในกระถางสวยๆ
อืมอืมอืม
ค่ะก็แค่ว่าอ่าอ่าเรื่องของบอนไซนี่ก็เลยจากการเปลี่ยนแปลงจากการที่บอนไซจะต้องจัดอยู่ในกระถางเนี่ย
อ่าอ่า
ก็จะมาแค่จัดอยู่ในปั้นๆเป็นลูกบอล
อืม ครับ
ปั้นๆเอาดินมาประกอบกันเป็นลูกบอล
อืม
แล้วก็ห่อหุ้มด้วยมอสที่อยู่ตามพื้นดินหรือใบใบหญ้าอะไรของเขาอะค่ะ
อืม
ห่อค่ะแล้วเขาก็มาแขวน
ครับ
เอามาตั้งกับหินผุๆหรือว่าไม้ผุอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มาจัดองค์ประกอบศิลป์เอา
เพราะว่าเขาเห็น ใช่มาจัดองค์ประกอบศิลปะเอา
ครับ
นั่นแหละที่เขาถือว่าเป็นความงามแบบวาบิซาบิก็คือ
อ่าจริงจริงๆในบ้านเราเทรนวาบิซาบิมาแรงเหมือนกันนะมีการพูดถึงเราอ่านหนังสือกันแบบเยอะมาก
การมองเห็นความงามในความธรรมดาสามัญ ใช่ค่ะ มานานแล้วด้วยค่ะ
เออ
ค่ะมานานแล้วด้วยมันก็สอดแทรกกับเข้ามากับบ้านเราเหมือนกันแหละค่ะ
ครับ ครับ
ก็อยู่ตามการจัดอ่าบ้านของแต่ละแต่ละคนบางคนก็ชอบแบบนี้แบบนั้นนะคะ
อืม ครับ คุณคุณคุณปุ๋มเล่าให้ฟังว่าไปเรียนเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาอันนี้เข้าใจได้ละแต่ว่าเอ๊ะพอเสร็จแล้วทำไมมันไม่ไม่ไม่เป็นเครื่องปั้นดินเผาล่ะไม่เป็นกระถางดินเผาแต่กลายมาเป็นอาละนะเป็นดินที่พร้อมเลยมีอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ห่อหุ้มเลยไม่ใช้กระถางด้วยไม่ต้องไปเผาด้วย
ค่ะ อ๋ อค่ะค่ะ ค่ะ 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 ก็อาจจะเพราะว่าเราอ่ามองเห็นความงามในสิ่งทุกอย่างอยู่ละเวลาเราเป็นนักศิลปะเราก็เลยดึงความงามตรงนั้นน่ะมามาทำงานไม่ว่าการจัดบ้านของเราการทำสวนของเราสวนบ้านหรืออะไรเงี้ยเราก็เอามา
อืมอืม ครับ เหมือนเหมือนประยุกต์เข้า
ทำงาน เราได้อ่าประยุกต์เข้ากับงานเรา
อ่า
พอเราได้จัดอ่าทำต้นไม้ทำกระถางแล้วก็จำได้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเรื่องของการจัดอ่าดอกไม้แบบอิเคบานะ
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็การจัดแบบโคเคดามะก็คือการทำลูกบอลดิน
อ่า เนี่ยเนี่ยพอพอพูดถึงโคเคดามะต้องต้องขยายความก่อนโคเคดามะคืออะไร
ทีนี้ตอนที่เราเห็น ใช่ ค่ะ ค่ะโคเคดามะโคเคก็แปลว่ามอส
อ๋อ
ดามะก็แปลว่ากลมๆ เพราะฉะนั้นโคเค
มอสกลมๆหรือก้อนมอสนั่นเอง
ใช่ค่ะก็ ก้อนมอสก้อนมอสค่ะ ก็เหมือนกันว่าที่เราจะห่อหุ้มดินเป็นก้อนมอส
ครับ
แล้วก็เอาอ่าต้นไม้อะไรที่เราชอบเนี่ย
อืม
มาห่อเป็นบอนไซเหมือนบอนไซไร้กระถางแบบนั้นนะคะ
อื
ค่ะ ชาวญี่ปุ่นเห็นความงามแบบว่าไม่ต้องมีอะไรมากมาย
ม ครับ
ง่ายๆค่ะ เรียบง่ายค่ะ
อ่าคือตอนแรกผมดูจากภาพเนี่ยผมก็ยังเอ๊ะมันมันจะไปเอาต้นไม้ใส่เข้าไปตรงไหนอย่างไรแต่พอฟังจากคุณปุ๋มเล่าให้ฟังมันหมายถึงการเอาต้นไม้มาแล้วก็ห่อหุ้มเลยต้นไหนต้นนั้นเลยต้นเดียวไปเลย
ใช่ค่ะห่อ ใช่ค่ะค่ะ
อืม
บางบางคนอยากจะเอาหลายต้นมาผสมก็ได้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
เรากับเราเราดึงธรรมชาติเข้ามาให้ตัวเราแบบนี้ค่ะ
ครับ อันตรงนี้แหละที่จะเป็นข้อต่างว่ามันไม่ใช่กระถางเพราะกระถางคือเอาต้นไม้ไปใส่ในกระถางแต่พอเป็นโคเคดามะเนี่ยมันคือเอาต้นไม้มาแล้วหุ้มเข้าไป
เราสามารถ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ไม้มาเข้าไปซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบต้นไม้ชนิดไหนหรืออยากจะแต่งให้มันเหมือนเราเรานึกถึงวิวธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม
เราก็เอามารวมได้เราจะเอาต้นหญ้ามารวมก็ได้เพราะเรารู้สึกว่ามันเราได้ใกล้ชิดกับ
ครับ
ธรรมชาติเอาเอาเอาธรรมชาติมาไว้ในห้องเรา
ครับ อ่าซึ่งก็แปลว่าสำหรับคุณผู้ฟังสำหรับผมเนี่ยถ้าสนใจเราไม่ใช่ไปซื้อกระถางหรือไปซื้อลูกบอลดินเพื่อมาปลูกต้นไม้แล้วแต่หมายถึงว่าเราสามารถเลือกต้นไม้แต่ละต้นที่เราชอบได้เลยแล้วก็หุ้มกันตรงนั้นเลยเป็นของเราต้นเดียวของเราเลย
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
แต่การแต่การอ่าปั้นการหุ้มก็หมายความว่า
ครับ
เราจะต้องควบคุมลูกบอลหรือดินของเราอ่ะ
อืม
ให้ให้ได้ค่ะ
นี่เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งก็คือต้นไม้แต่ละประเภทการหุ้มจะแตกต่างกันดินที่ใช้จะต่างกัน
ก็ ใช่ค่ะจะต่างกันค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าเวลาเราซื้อต้นไม้เนี่ยในดินในกระถางแต่ละต้นไม้แต่ละชนิดก็ต่างกันไปด้วยเช่น
ครับ อืมอืม
บางชนิดต้องการดินร่วนมาก
อ่า
น้ำมาก
ครับ
บางชนิดต้องการอ่าดินที่
แน่นๆหน่อย
แน่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเหมือนปลูกกุหลาบก็ต้องก้ามปูนะให้มันระบายระบายหน่อย
ก็ผสม ใช่ค่ะใช่
ซึ่งตัวนี้จะถูกดีไซน์ให้เหมาะกับต้นไม้แต่ละประเภท
ต้นไม้แต่ละประเภทใช่
อ่าเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าใครสนใจอย่างนี้สิ่งที่ต้องทำคือดูว่าตัวเองชอบต้นไม้อะไรแล้วมาพูดคุยกับคุณปุ๋มหรือ
ค่ะ ค่ะ
เลือกที่มันพร้อมเลยซึ่งมันเป็นเทรนด์ด้วยเหมือนกันเทรนด์ที่ว่าก็คือเทรนด์ของเรื่องไม้มงคลเรื่องอะไร
ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณปุ๋มก็จะเลือกไว้ให้แหละว่าต้นไม้แต่ละประเภทมีอะไรยังไง
ค่ะ
พอพอจะบอกให้ฟังได้ไหมครับว่าที่เขานิยมที่เขาฮิตกันเนี่ยไม้มงคลผมเข้าไปแอบดูแล้วล่ะในเพจนะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็
ค่ะค่ะ
แล้วก็เห็นชื่อมีโอ้โหบางทีเราก็แบบเพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันมีหลายสีขนาดนั้นเลยอโกนิมาเป็น
ค่ะ
super white ก็มีเป็น pink ก็มี
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
จริงตอนนี้อโกนิมาก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาไปไว้ในร่มในบ้านในห้องนอนในอาคารได้ค่ะ
อ่าอ่า
เป็นต้นไม้ที่ว่าไม่ยุ่งยากในการปลูกไม่ต้องการแดดมาก
คือผมดูแล้วมันสวยแล้วทีนี้มันเป็นเป็นไม้มงคลยังไงเนี่ยสิคุณคุณปุ๋ม
ค่ะ อ๋ออะโกลนี่มันก็เหมือนมาจากภาษากรีกอะค่ะ แปลว่าแบบความสว่างโชติช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชื่อด
ค่ะ มันก็จะ
ี
ค่ะ มันก็จะมีความหมายอะไรของเขาในตัวด้วย
ครับชีวิตจะโชติช่วงชัชวาลสุขสว่างสดใสเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
<laughs> เออ
แต่ว่าลูกค้ามาแต่ละท่านเนี่ยก็จะสมมติว่าเขาจะ คือวิธีการใช้ชีวิตของเขาอาจจะแตกต่างกันบางคนงานยุ่งหรืออะไร
อืมฮึอืมฮึ
เราก็จะไม่ไม่ไม่อยากจะแนะนำให้เขาต้องยุ่งยากไปด้วย อย่างเช่นต้นที่จะต้องเอาเขาไปอาบแดดหรืออยู่กลางแจ้งบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่บ่ายๆแดดแรงมากก็ต้องเอาเก่าเขาเข้ามาละ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเพราะไม่งั้นมันก็จะ
อืม
ต้นไม้ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าต้นไม้เลือกคนละว่าอย่างอย่างอย่างผมอาจจะไม่ค่อยขยันละไม่ค่อยอุ้มเข้าอุ้มออกไม่ค่อยอาบแดดผมอยากได้แบบอยู่กับที่นานๆ
เสียหายง่ายไปด้วย ค่ะ ต้อง ค่ะ ใช่ใช่แบบเช้ามาเย็นเจออะไรอย่างเงี้ย
คุณปุ๋มก็จะมีข้อแนะนำให้ว่าแบบไหนเหมาะกับเรา อ่า
ใช่ค่ะแบบต้นแบบต้นไม้ฟอกอากาศทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวก อ่า กวักมรกตเอยเงี้ยไม้แล้วก็ไทรใบสัก
อืมอืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเห็นมีอะไรนะลิ้นมังกรที่เขาฮิตๆกันเยอะๆเนาะ
ก็พวกอโกนิมา ลิ้นมังกรใช่ค่ะ
เออ
ก็อันนั้นก็อันนั้นก็ง่ายมากเหมือนกันค่ะ
ครับ เท่ากับว่าคุณปุ๋มเองต้องต้องมีต้นไม้แต่ละแต่ละประเภทที่ทำพร้อมไว้ละสำหรับสำหรับ
หรือพวกเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะค่ะ
คนที่สนใจเนี่ยนะมาดูแล้วก็เลือกได้เลย
ค่ะ ค่ะแต่เราก็ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ
แล้วเราก็มีคำแนะนำให้ อือหือ
เราก็จะมีอยู่ในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดูผ่านเพจอย่างเดียวดูผ่านออนไลน์อย่างเดียว
ว่าเราทำเป็นงานอดิเรก ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะส่งรูปให้เขาไปเวลาเขาจะจะสั่งซื้อจริงเราก็จะบอก
ครับ
พอพองานเสร็จเราถึงให้เขาดูเพราะเราถือว่า
อ่า
มันเป็นงานประติมากรรมชิ้นหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เราไม่ถือว่ามันเป็นแค่กระถางต้นไม้
มันเหมือนมันถูกจัดไว้เลยอ่ะจัดจัดไว้เลยว่าทรงจะเป็นอย่างนี้ต้นไม้อย่างนี้
ใช่ค่ะ จัด วางกับตรงนี้วางกับกระถางนี้จะสวยวางกับฐานหินอันนี้จะ
ใช่ใช่ อืม
ขึ้นเด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วต้นไม้มันไม่ไม่โตขึ้นเหรอครับถ้ามันโตขึ้นเราต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปลี่ยนตัวลูกบอลดินไหมครับ
เราก็จะ วางกระถาง ใช่ค่ะเหมือนกระถางเลยค่ะสมมติว่า
อ๋อ
เราจะจำกัดพื้นที่ให้เขาเหมือนบอนไซอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตัดแต่ง
อ๋อ
ตัดแต่งเขาไม่ให้เขาแบบ
อ๋ออ๋อ
กระจายไม่งั้นแย่งอาหารกันเขาจะเฉาจะอะไรได้
อ่า ครับ
ค่ะ
เหมือนกับเราก็ไม่ให้มันโตมากไปไปกว่าที่มันควรจะเป็น
แต่ว่า ไม่ให้โตมากใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเราอยากให้เขาใหญ่ไปอีกเราก็ต้องมา
อืม เปลี่ยนกระถางล่ะ
เพิ่มลูกบอลดิน
<laughs>
หางเปลี่ยนลูกบอลดินอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ซึ่งมันก็จะไม่สวยล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่มันมันไม่ได้เหมาะกับการที่จะให้มันโตใหญ่เนาะ
ต้องเอามากบเพิ่ม ค่ะใช่บางทีเขา
อ่า
ตกแต่งไงคะมันเป็นเหมือนของตกแต่ง
ใช่ใช่
ในบ้านอะไรเงี้ย
อ่าเหมือนเหมือนกับว่ามันตอบโจทย์กับชีวิต
เหมือนตอนนี้ยิ่งจิ๋วจะยิ่ง ยิ่งดี
ชีวิตคนเมืองมากเลยนะครับคุณปุ๋ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเราอยู่ในคอนโด
อย่างอยู่ในคอนโด
อ่า
ค่ะในคอนโดหรือว่าออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือให้เป็นของขวัญค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีสักกี่
ก็จะลักษณะนั้นมากกว่า
มีสักกี่กี่กี่ประเภทแล้วครับต้นไม้ที่ที่เราทำทำไว้เนี่ยนะครับลูกบอลดิน
โอ้ก็น่าจะยี่สิบสามสิบประเภทแล้วค่ะ
อ
ค่ะเพราะว่า
ืม
เวลาทำเนี่ยค่ะก็จะต้องศึกษาด้วย
อืมอืมอืม
เราต้อง ต้องอยู่กับเราพักนึงเลย
อันไหนจะเหมาะใช่ไหมดินแบบไหนปุ๋ยแบบไหน
ใช่ว่า ว่าเขาอยู่กับโคเคดามะได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะอย่างบางชนิดอย่างมอสชอบความชื้นแต่เราเอาเขาเอาต้นไม้ที่ชอบแดดเนี่ย
ครับ อืม
ไปหุ้ม หุ้มมอสเนี่ย
อืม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 
พอมอสไปเจอแดดแรงๆเนี่ยเขาก็ไม่ไหวมอสไปก่อน
มอสมอสไม่รอด <laughs> เออ
ค่ะ ค่ะต้นไม้มันมันแบบนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าเราจะหุ้มมอสเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าถ้าหุ้มมอสต้องเอาอ่าต้นไม้ที่
อ่า
ชอบความชื้นเหมือนมอสด้วยเขาจะอยู่ด้วยกันได้
ครับ อ๋ออีกอีกอันหนึงที่ผมดูแล้วผมชอบเหมือนกันเลยก็คือหูกระจงคือหูกระจงเราก็จะรู้สึกมันเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะเบริ่มเลย
ค่ะ โอ้โหกระจงนี่ค่ะเราก็ชอบมากค่ะพี่ก็ชอบมากค่ะค่ะ
อืม ใช่ แล้วเป็นหูกระจงแคระน่ารัก
เพราะว่าตรงเขาสวยแล้วก็รูปฟอร์มเขาแต่ละต้นมาไม่เหมือนกันแล้วก็สวยแบบไม่ต้องสมดุล
ใช่ใช่ อืม
ซ้ายขวาไม่ต้องสมดุลค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นหูกระจงอันนี้ปลูกไว้ในบ้านเลยไม่ต้องปลูกใกล้บ้านที่เป็นปัญหารากเลิก
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็จะไม่ไม่ไม่ได้มีรากยืดยาวไป
<laughs> อ่า ไม่กระทบกับโครงสร้างบ้านแน่ๆอันนี้
ค่ะ เวลาค่ะเวลาเราตั้งเราสามารถตั้งแบบ เอียงมุมโน้นเอียงมุมนี้เขาก็จะมีทิศทาง
อ่า ครับ เพราะมันกลมเนาะมันเอียงไปไหนมาไหนก็ได้
การโต ถูกต้องค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับ อ่าคุณผู้ฟังน่าจะแบบตื่นตาตื่นใจแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าเข้าไปดูที่เพจไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้น
ค่ะ
ราคาแต่ละประเภทมันสูงต่ำต่างกันแค่ไหนอย่างไรเริ่มที่เท่าไหร่สูงสุดสักเท่าไหร่ดีครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆอยากให้แบบว่าหาซื้อแบบว่า ใครก็ได้เป็นของได้ก็จะต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือต้นไม้ง่ายๆก็จะอยู่ที่ลูกบอลดินไซส์เล็กก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบขึ้นไป
อ่า อืมก็ไม่สูงนะสี่ร้อยห้าสิบที่มีต้นไม้พร้อมแต่ละเป็นต้นไม้ไม้มงคลด้วยไม้ที่ยอดนิยมด้วยและจัดเป็นศิลปะในห้องในสวนเราได้เลย
ต้น ใหญ่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ให้ฐานไปด้วยเลยเพราะเราถือว่า
อืม
เป็นหนึ่งประติมากรรม
อ่า
เพราะเราไม่ใช่ว่ามีแต่ต้นไม้อย่างเดียวมันจะต้องวางอยู่ตรงไหนมันถึงจะสมบูรณ์ของมันเราก็จะเลือกว่าอ่ะ
อ่ามันก็จะมีฐานไปพร้อมเลยเป็นฐานแบบเหมือนเป็นแผ่น
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปไว้ว่าประมาณนี้แหละต้นนี้
อ่าอ่า
ค่ะมันถึงจะงามค่ะไม่งั้นเขาไปวาง
ครับ
ไปวางในจานพลาสติกอะไรมันก็มันก็ไม่ไม่ค่อยสวยค่ะ
ไม่สวยละ อ่า
ใช่
สูงสุดล่ะคุณปุ๋มสักขึ้นไปถึง
สูงสุดก็ไปถึงพันห้าเลยก็อาจจะ
โอ้
ต้นไม้ดินก็ต้องก้อนใหญ่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช้เวลานานในการปั้นค่ะก็ต้องแบบ
ครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับต้นใหญ่ต้นเล็กนะเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นศิลปะคุณภาพของสิ่งที่เอามาใช้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเกี่ยวกับ
อ่า
บางทีต้นไม้ ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่โอ้โหแบบฟอร์มเขาแบบมาสวยจริงนึง
<chuckles> สวยมาก
<laughs> เรามองเป็นงานศิลปะเราโอ้ย
ใช่ใช่
นี่
ไม่ไม่อยากบอกคุณผู้ฟังเลยล่ะเนี่ย
มัน ราคาแค่นี้ละ
ระหว่างที่คุยกับคุณปุ๋มผมนั่งไล่ไปดูทีละอันทีละอันแบบตื่นตาตื่นใจเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
<laughs> อ้าวติดต่อที่ช่องทางไหนอย่างไรเพราะไม่มีหน้าร้านครับคุณปุ๋มคุณผู้ฟังครับต้องเข้าไปที่ไหนอย่างไรครับ
อ๋อค่ะค่ะ ทั้งอ่า Instagram ไอ จี คือ buddha seed dot gallery
อืม
หรือที่ Facebook ก็เป็น buddha seed dot gallery เหมือนกันค่ะ
ครับ
Buddha ที่แปลว่า
อืมเป็นพระพุทธ
อ่า พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
อ่า
seed ก็คือเมล็ดค่ะ Buddha
อ่าเมล็ดพันธุ์
ก็ เมล็ดพันธุ์ค่ะที่ได้ประทานพรมาจากพระเจ้า
อื
ก็ dot gallery ค่ะเป็นเรื่องของศิลปะค่ะ
ม ครับ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของไม้มงคลด้วยมีชื่อดีๆแล้วนี่ช่วงปลายปีต่อต้นปีเนี่ยของขวัญปีใหม่ที่เหมาะมากๆเลยล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ตอนนี้ก็มีออเดอร์มามาเหมือนกันค่ะก็
นะ ครับ
มีคิวค่ะแล้วก็
อ่า
ไอ ดี ก็คือเบอร์นี้ค่ะศูนย์แปดหก
ครับ
ศูนย์สองสองหกแปดเจ็ดเจ็ดนะคะถ้าสนใจก็
อืม อันนี้เบอร์โทรศัพท์สายตรงด้วย
เบอร์โทรศัพท์ได้แล้วก็เป็น ไอ ดี ด้วยอะค่ะ
อ่าครับ
สามารถติดต่อมาได้ทางนี้ค่ะถ้า
อ่าง่ายๆครับคุณผู้ฟังครับก็คือ buddha seed gallery ในหลายช่องทางเลย search มาปุ๊บนี่ผมใช้วิธี search Google ขึ้นเลยครับเข้าไปที่หน้าเพจปุ๊บเนี่ยเห็นเลยอย่างที่เนี่ยกำลังนั่งไล่ดูเนี่ยนะครับแล้วก็
อ๋อเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
inbox พูดคุยได้ขอความรู้ก็ได้นะคุณปุ๋มนะ
ใช่ค่ะขอความรู้ได้ค่ะ
อ่าแล้ว
ค่ะ
ให้กำลังใจครับคุณปุ๋มช่วงปลายปีนี้ของขวัญปีใหม่ดีๆต่อยอดเยอะๆเลยนะอันเนี้ย
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ค่ะขอบคุณเอกรัตน์มากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเช่นกันครับคุณปุ๋มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณปุ๋มนะครับคุณณัฐินีผายจันเพ็งครับเจ้าของลูกบอลดินโคเคดามะครับคุณผู้ฟังครับตื่นตาตื่นใจจริงๆเข้าไปดูในเพจ buddha seed gallery ครับในนี้มีโอ้ยต้องบอกว่าเยอะแยะเลยนะครับแล้วแค่เห็นก็หลงไหลได้แล้วนะครับมีราคาตั้งต้นตั้งแต่สี่ร้อยห้าสิบไซส์ไซส์เล็กเลยเนี่ยครับไปจนถึงนู่นเป็นหลักพันขึ้นไปเนี่ยนะครับสนใจเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้หรือจะขอความรู้กันได้นะครับที่ buddha seed gallery นะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ